ศาสนามีหลายสายในเมืองไทย ใครชอบสายไหนก็ไปสายนั้น แต่อย่าเที่ยวตำหนิกันก็ใช้ได้ครับ
นั่น
นะ คุณพูดอันบนนะถูกแต่อันล่างนี่ไม่ถูกตามพระพุทธเจ้า อันหลังนี่อันก่อนที่บอกว่าพุทธศาสนามีหลายสายในเมืองไทยใครชอบสายไหนก็ไปสายนั้น นี่ก็หมายความว่า มันเป็นสากลมันเป็นสามัญนะคนที่ต่างความคิดต่างความเห็นมันก็แยกมันไปได้หลายๆหลายๆ มันก็มากมายเพราะแล้วแม้จะชื่อว่าพุทธศาสนา ในหลวงไม่ใช่ในหลวงพระพุทธเจ้า ท่านก็ตรัสของท่านเลยว่าเอเสวะมัคโคนัตถัญโย นี่เป็นคำตรัสพระเจ้าเป็นภาษาบาลี แปลว่า ทางเดียวเท่านั้น เอเสวะมัคโคมัคโคทางเดียวเท่านั้น นัตถัญโยสำทับเลยว่าไม่มีทางอื่น นะ คำคำนี้ฟังแล้วไม่เข้าใจก็ก็คงจะยากแค่นี้ก็เข้าใจไม่ชัดเจนตัดรอบไม่ได้ นะว่าเอเสวะมัคโคนัตถัญโยทางนี้ทางเดียว ทางเดียวเท่านั้น ทางอื่นไม่มีเอเสวะมัคโคก็บอกเลยว่าเอเสวะ มัคโคทาง เอสวะนี้ทางนี้เอสวะ มัคโค ทางนี้เอหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวเนี่ย นัตถัญโยกำกับด้วยคำว่าไม่มีไม่มีอันอื่นไม่มีอันอื่นอัญญะอัญโยนแปลว่าอื่นไม่มีทางอื่นไม่มี ถ้าแค่นี้จำกัดความไม่ชัดปฏิบัติไม่ตรงก็ล้มเหลวเลย เพราะงั้นที่ไปเข้าใจว่าพุทธศาสนามีหลายสายในเมืองไทยใช่เป็นเรื่องของความตามชอบไงใครชอบยังไงก็ไปอย่างนั้นที่ชอบที่ชอบแล้วแต่ชอบ มันก็แยกย้ายกันไปได้ แต่มันไม่ตรงคำตรัสคำสอนพระพุทธเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้านั้นมีทางเดียวไม่มีทางอื่นทางหลายทางไม่มี มีทางเดียว ทำความเข้าใจให้ชัดเจนแม่นคมลึก แค่นี้ก็ไม่ชัดแล้วแน่นอนคุณเสียเวลาอีกนาน แต่ถ้าคมชัดลึกว่ามีทางเดียว ตามไม่ได้ก็แล้วกันว่าสัมมาทิฏฐิ มีทางเดียวเนี่ยสัมมาอริยมรรค ทางสัมมาอริยมรรคมรรคที่เป็นทางเดียวที่ผู้ที่เป็นอริยะเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ฉลาด อย่างอริยะ เห็นได้รู้ได้จับได้ถูกตรง มันจึงจะได้มันจึงจะใช้ได้ เพราะเขายืนยันว่าไม่มีทางอื่นมีทางเดียวไอ้ที่พูดหลายทางนะพูดไปตามประสา มันก็เป็นไปตามจริงอ่ะในโลกมันก็เป็นไปหลายแต่ทางของพระพุทธเจ้ามีทางเดียว เพราะฉะนั้นทางอื่นๆมันมีแม้แต่ในพุทธก็แตกไปไม่รู้กี่ทางมันเรื่องของทิฏฐิของแต่ละคน มันก็จริง แต่ทางถูกต้องมันมีทางเดียว ทางของพระเจ้าของพระเจ้าท่านก็ยืนยันของท่านมีทางเดียว เอาให้ชัดๆแค่นี้ไม่ชัดก็เจ๊งแล้ว ทีนี้อีกอันหลังยิ่งบอกแต่อย่าเที่ยวได้ตำหนิกันก็ใช้ได้ครับยิ่งไปใหญ่เลยพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเลยว่าอย่าไปตำหนิใคร อย่าไปตำหนิอย่าไปติเตียนใครมีแต่บอกเราจะกระนาบเธอแล้วเราจะกระนาบเธออีกเหมือนช่างปั้นหม้อในขณะที่ดินเหนียวเหนียวแล้วก็นวดแล้วนวดอีกนวดแล้วนวดอีก ให้มันได้ดังที่เราต้องการ คือมันสวนกระแสคำสอนพระเจ้าหมดเลยงี้ คุณหกสอง หนึ่งแปด ทำความเข้าใจดีๆไม่งั้นก็ ระวังนะมันจะไม่ได้อะไรมันจะเจ๊งอะนะ เนี่ยอาตมาก็พูดดีๆไม่ได้ไปเบ่งข่มอะไรคุณหรอก อธิบายคุณฟังฟังด้วยดีแล้วก็ไปไตร่ตรอง พยายามปฏิบัติเรียนรู้ให้ได้นะคุณหกสองหนึ่งแปด สรุปอีกทีหนึ่งก็ว่า พระพุทธเจ้ายืนยันชัดว่าทางเอกทางเดียวเท่านั้น ของพระพุทธเจ้าไม่มีทางอื่นทางเดียวนะนัตถัญโญมีทางอื่น และพระพุทธเจ้าให้ตำหนิ นิคันเฮนิคหารหัง นิคันเฮนี่แปลว่าตำหนิ ตำหนิเอาขึ้นก่อนด้วย ปักขหารหังนี่แปลว่าชม ชมตามมาทีหลัง ซึ่งขยายความอะไรทีและโดยความหมายโดยสัจจะแม้อื่นอีก มีเหตุผลข้อมูลอื่นๆที่เอามายืนยันได้อีกว่า ความไม่ดีสิ่งที่ต้องถูกตำหนิคือความไม่ดีเนี่ย มันก็ต้องรีบทำทำก่อนและทำให้มาก เพราะความไม่ดีอยู่ที่ใคร หนึ่งวินาทีมันก็ไม่ดี หนึ่งวินาที สองวินาทีมันก็ไม่ดีสองวินาทีอยู่นานเท่าไหร่มันก็ไม่ดีเท่านั้นใช่ไหม เพราะต้องรีบจัดการเปรียบเหมือนพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือน ผ้าชุบน้ำมัน วงวนอยู่บนหัวเราเนี่ยแล้วจุดไฟร้อนจีๆอยู่เนี่ยคุณต้องรีบเอาผ้านี้ออกจากหัวก่อนไม่งั้นตาย หรือเหมือนอย่างกับคนถูกลูกศรยิง ลูกศรอาบยาพิษ ลูกศรที่เข้าลึกด้วย มันก็เอาเราตายก่อนที่ก่อนที่จะรู้ว่าลูกศรนี้ลูกศรไม้อะไรชุบยาพิษอะไรมาจากที่ไหนใครเป็นคนยิงกว่าจะไปที่สืบสาวราวเรื่องรู้อะไรเอาลูกศรออกก่อน ความจำเป็นสำคัญต้องเอาตรงนี้ก่อนไม่รู้ลำดับลำดับตาม ที่เป็นที่น่าอัศจรรย์ไม่รู้เบื้องต้นตรงกลางมันปลายลำดับที่เรียงไปได้ดี มันก็ไม่เร็ว นอกจากไม่เร็วดีไม่ดีไม่ได้เลยวกวนอยู่นั่นแหละวนไปวนมา ศึกษาดีๆนะนี่ขัดแย้งทั้งในว่า ทางมีหลายทางขัดแย้งทั้งว่าอย่าตำหนิ มันก็เลยโอ้โห หนัก อาการถ้าไปทางโรคทางหมอเขาว่าคุณอาการหนักแล้ว ร่อแร่ ไปไม่รอด อาการน่าเป็นห่วง ต่อมาคุณไข่นุ้ยยศสุวรรณ เจริญธรรมครับผม ดีมากครับได้รับฟังศีล ตอนเย็นฝังนี่ไม่ได้ฟังได้รับฝังศีลตอนเย็น โอ้สำนวนนี้ลึก
ดีงั้น
ฟังศีลแล้วก็เอาไปปฏิบัติปฏิบัติได้แล้วก็ฝังไว้เลย ฝังไว้ในจิตลึกเลยเนี่ย อาตมาฟังแล้วเข้าใจไว้งั้นนะ ได้รับฝังศีลตอนเย็น ฟังแล้วไปปฏิบัติได้แล้วก็ฝังเลยได้ผลแล้วฝังศีลไว้ในที่เรา ตอนเย็นแน่นเข้าลึกซึ้งขึ้น ดี คุณสตาร์แอร์ทุ่งคอก พ่อครูทันสมัยเสมอ กราบนมัสการด้วยความเคารพรักครับ อ๋อคนคนนี้ ฉลาดนะรู้จริง <laughs> อาตมาชมเขา เขาฉลาดรู้จริงคนนี้พ่อครูทันสมัยเสมอเนี่ยคนนี้ฉลาด รู้จริง ใช่ไหม
ครับ รู้
อาตมาพูดความจริงเสมอเท่านั้นเองไม่ได้พูดอะไรมากมาย คุณเข้าใจไปเอง ฟังแล้วชมตัวเองชมที่ไหนอาตมาพูดความจริง คุณเลยเถิดไปเองอะ <laughs> เลยเถิดไปว่าอาตมาชมตัวเอง มันไม่ได้ชมตัวเองมันพูดความจริงความจริงมันเป็นเช่นนั้นน่ะ ไอ้ความจริงนั้นมันเป็นคำควรชมหรือควรตำหนิอ่ะ เป็นคำควรชมมันก็ถูกแล้ว เออจบที่ตรงนั้นไงนะ อาตมาทันสมัย ศาสนาพุทธ ใหม่เสมอทันสมัยใหม่เสมอจะว่าเก่าก็เก่าสมัย เก่าตามสมัยได้เสมอ ศาสนาพุทธไม่มีเก่า จะว่าไปแล้วเก่าไม่มี เก่าเนี่ยมันเป็นเก่าสมัย สมัยนี้สมัยนี้จะว่าเรื่องเก่าก็เข้าใจ เข้าใจของเขา จะว่าเรื่องเก่าก็เข้าใจของเขา อันนี้เก่า ระบุพยัญชนะว่าอันนี้ว่าเก่า แล้วเก่าอันนี้มันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ สมควรใช้ไหมในยุคนี้ เก่าไม่ควรใช้เราก็ไม่เอาแต่เก่าที่ควรใช้มันมีตั้งแต่รากฐานมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ามีเยอะ ก็เอาเก่านั้นมาใช้ เพราะฉะนั้นจะตีทิ้งคำว่าเก่าคำว่าใหม่ที่เป็นบัญญัติเฉยๆไม่ได้ เก่าที่ใช้ได้ดียิ่งยุคนี้ก็มี ใหม่ที่ใช้ได้ดียิ่งยุคนี้ก็มี มันต้องชัดๆเพราะจึงต้องใช้ ทั้งสัพพุริสธรรมเจ็ดใช้ทั้งมหาประเทศสี่ มหาประเทศสี่นี่ก็คือคำสอนพระเจ้าสอนไว้หมดแล้ว คำสอนมีอยู่สองอย่างเท่านั้นคือหนึ่งห้ามสองอนุญาต มีสองอย่าง ห้ามอย่างหนึ่ง อนุญาตให้ทำได้อีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าห้ามก็รู้ว่าท่านห้ามอะไรอย่างไร อ๋อถ้าห้ามแล้ว เราก็ไม่ต้องทำตามที่ท่านห้าม ถ้าท่านอนุญาตให้ทำเอออันนี้ก็ต้องทำท่านอนุญาต ทีนี้คำห้ามก็ไม่มีคำอนุญาตก็ไม่มีแล้ว ท่านตรัสไว้หมดแล้ว ไม่มียุคนี้มันยุคที่มันมีเหตุปัจจัยมีข้อมูลมีหลักฐานมีอะไรต่างๆเยอะแยะเลยปรุงแต่งกันขึ้นมามีอันใหม่ ยังมีโทรทัศน์มี ไอ้ เนี่ยเครื่องมือเทคโนโลยีก็ดีหรือแม้แต่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นอะไรก็แล้วแต่มันเกิดใหม่ตั้งเยอะ นะแม้แต่อุตุ พีชะ สัตว์จิตนิยาม มันเกิดใหม่ขึ้นมาอีกตั้งเยอะตั้งแยะในยุคพระเจ้าไม่มียุคนี้มันก็ วิวัฒนาการมันไม่เที่ยงมันแปลกเพิ่มเสมอ ก็ต้องเอาเหตุปัจจัยที่มีจริงเป็นปรากฏการณ์ปัจจุบัน เรียกว่า phenomenon สิ่งที่มีอยู่นี่เป็นขณะนี้เลยปัจจุบันนี้ status quo ที่มัน นี่ยังอยู่ยืนอยู่เป็นอยู่ขณะนี้เอาตรงเนี้ย นี่ถือว่าความจริง เรามาใช้กันตรงนี้ เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าใจละเอียดละออดังที่กล่าวคร่าวๆนี้แล้วก็รวมมาใช้ได้ ได้ผลได้ประโยชน์ สมเหมาะสมควรกับกาละยุคการโอกาสขณะ มันก็ได้ผลดีได้ผลชัดเจน มันมีเยอะด้วยมุมมุมเหลี่ยมหรือว่าเนื้อหาหลาย องค์ประกอบมิตินัยยะอะไรต่างๆนานามากมาย ศึกษาดีๆฝึกฝนดีๆแล้วก็จะได้ความจริงที่ครบสมบูรณ์ดีนะ